กากมะพร้าว กากมะพร้าว นี่ โอ้โห อร่อยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห อร่อย วันนี้จะทำเค้กฟักทองจ้า ของเหลือๆ เอามาทำเค้ก นี่ ลูกเกดเหลืออยู่แค่นี้ อันนี้กากมะพร้าว กากมะพร้าวเหลือเนาะ ไม่ได้ทำนานแล้ว ฟักทองก็มาลัยให้มา ลูกมันไม่แก่ มันอ่อนๆ เอามาทำขนมเนาะ นี่ง่ายๆ สไตล์ยายตะ มีอะไรก็มั่วๆ เอานะคะ ทำแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> แต่ชั่งอยู่นะ แป้ง 3 ขีด น้ำตาล 2 ขีดครึ่ง แล้วก็อันนี้ 4 ขีดนะคะ พวกนี้ไม่ได้ชั่งนะคะ มั่วๆ เอา ไป เดี๋ยวขอไปปั่นฟักทองก่อน ปั่นฟักทองเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะปั่นวอลนัทต่อนะคะ ปั่นวอลนัทกับน้ำตาลนะคะ วอลนัทกับน้ำตาล เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบใหม่นะคะ เปลี่ยนมาใบนี้แทน ยายเทออกเพราะว่าเปลี่ยนตัวนี้เนาะ ทีนี้ก็ใส่ลงไป ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วค่อยใส่อีกครึ่งหนึ่ง ใส่แป้งลงไป แป้งกับผงฟูนะคะ แต่อันนี้ยายมีกากมะพร้าวอยู่ก็ใส่กากมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ ปั่นให้เข้ากันนิดนึง ทีนี้ก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ 4 ฟอง เขาไม่ได้ใส่เนยนะ เขาใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน ใส่ฟักทองที่เหลืออีกนะคะ นี่ก็จะใส่จริงๆเขาใส่ไอ้น้ำผลไม้เนาะ นี่ยายใส่ลูกเกดน้ำลูกเกดแล้วก็น้ำมันลงไปนะคะไม่ได้วัดหรอกเพราะว่าไม่ได้ตวง <laughs> ใส่น้ำมัน บางทียายก็ใส่เนยแต่สูตรเขาใส่น้ำมันอันนี้เนยไม่มีมีอยู่แต่ว่ามีไม่เยอะ เสร็จทีนี้ก็ปั่นเลยนะคะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เค้กฟักทองง่ายๆสไตล์เยตะ ไม่เห็นดำๆตกใจหมดนึกว่าปั่น <laughs> ปั่นวอลนัทไม่ละเอียดลืมไปว่าลูกเกดเฮ้ย ทำเองตกใจเอง ยายตะนี่ อู้ยังไงมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วแหละเพื่อนๆ เพราะว่าไข่นมไข่เนยน้ำตาลไม่มีเนยหรอกแต่ก็ มี กะทิ กากมะพร้าว ทำไม่ต้องประหยัด ของ ยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว ไป ลงเตาอบกันนะคะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนนะคะค่อยตัด นี่นะคะ ยายตัดก่อนนะคะ หอมหอมกะทิเพื่อนๆคิดว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลย ไม่ใช่กะทิหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ กากมะพร้าวกากมะพร้าว นี่ โอ้โห อร่อยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โหอร่อย อร่อยจริงๆเลยไม่ได้โกหก รอให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวจะพาชิมไม่ว่าจะชิมตอนนี้ว่าจะกินข้าวอ่ะ อยากตัดให้ดูเฉยๆ มีวิปปิ้งด้วยนะแต่ว่า ยายกินนิดเดียว ยายจะกินข้าว กินโชว์นี่ หอม อร่อย อร่อยอะ ทำมั่วๆเองนะเนี่ย อร่อยอะ อร่อยตรงมะพร้าวนี่แหละ ถ้าไม่เชื่อก็ลองจะฟังจากปากพี่หมื่นเอา กินแค่นี้แหละ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน คือไม่ได้กินอาหารไทยมานานแล้ว เมื่อวานซืนทำกับข้าวเลี้ยงแขกตอนเที่ยง ก็กินอาหารจืดๆ อบๆ <laughs> ตอนเย็นมาก็กินที่เหลือ เมื่อวานก็ไปกินบ้านเพื่อน ไส้กรอกย่าง วันนี้ขออาหารไทยหน่อย อร่อย ใส่ชีสด้วย ไม่อยากหยุดอะ อยากกินอีก จากคนไม่กินขนมเค้กนะเพื่อนๆ ที่อยากกินเพราะอะไร มันได้กลิ่นมะพร้าว มา กินข้าวก่อน